แผนรักหักคานลุงตอนที่ 17 หมึกรีบมาที่ตราดด้วยความเป็นห่วงเม่นและปลาดาว ในที่สุดกู้ภัยก็ช่วยเม่นขึ้นมาอย่างปลอดภัย ปลาดาวเปิดห้องพักให้หมึกฟรีเพื่อเป็นการขอบคุณ หลังจากคืนสมุดบันทึกให้ปลาดาวไป หมึกก็นั่งทบทวนแผนอ่อยผู้ของปลาดาว ที่แท้ตนโดนปลาดาวตกไปเรียบร้อย ส่วนปลาดาวก็นั่งกังวลว่าหมึกได้แอบอ่านบันทึกของตนหรือเปล่า อธิคม นัดเพลงขวัญออกมาพูดจูงใจให้กลับไปคืนดีกับหมี เพื่อแลกเงินก้อน เพลงขวัญก็เลยกลับไปพยายามเอาใจใส่หมีเหมือนเดิมเพื่อสานสัมพันธ์ ในขณะที่สวนคุณย่าโดนสร้างหลักฐานเท็จแอบเอาผงชูรสมาทิ้งไว้ สร้างความตื่นกลัวเร่งบอกให้ขายสวนมะม่วง หมีดุน้ำผึ้งที่โดดเรียน จนน้ำผึ้งต้องเล่าความจริงว่าอัด ผู้ว่ามีคลิปหมีกับน้ำผึ้งพร้อมที่จะแชร์ทั้งคู่เคลียร์จนเข้าใจกันดีแล้วแต่หมีก็ออกไปพบเพลงขวัญที่นัดมา กลับเข้าบ้านเจอน้ำผึ้งนั่งรอในความมืด ขณะที่เชริสา โดนิตา โทเซียมด้วยการส่งคลิปหมึกรีบมาตราดเพราะเป็นห่วงปลาดาว นิตาอาสาเป็นคนช่วยจัดการปลาดาวให้เชริสาแลกกับเงินก้อนหนึ่ง ในขณะที่อธิคมก็เริ่มหงุดหงิดที่รวบรวมที่ดินแปลงใหญ่ไม่สำเร็จ จึงเร่งให้อัดช่วยรีบจัดการน้ำผึ้งโดยเร็ว จบไปแล้วกับตอนที่ 17